สวัสดีครับ YouTube มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ tarulamok นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว Seven Knights นะ ในส่วนของอัศวินเดซี่ที่ทุกคน คิดว่ามันโดนปรับจนโกงนะ แต่ก็โกงก่อนที่ริโป้จะมานะครับผมพอดีไม่ได้มีเวลารีวิวก่อนหน้านะครับ ก็เดี๋ยวขอรีวิวตอนนี้แล้วกันนะครับ ผมเป็นรีวิวณ patch ของตอนที่ริโป้มาแล้วกันนะครับ ก็เป็นสายเวทเนาะพลังไม่เยอะแต่ว่า damage เนี่ยของสายเวทก็เยอะอยู่แล้วนะ damage เท่าเลเลย มาดูสกิลต่อเนื่องกัน สกิลต่อเนื่องเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เดซี่เนี่ยโหดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมเพราะว่าเพิ่ม magic หรือว่าการโจมตีแบบเวทให้กับทีมเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นเนี่ยทีมเวทจะต้องจำเป็นต้องมีเดซี่เลยนะครับ แล้วก็ไม่พอเท่านั้นเขาสามารถเอาตัวรอดได้นะสอง turn เพราะว่าไม่โดน damage อะไรเลย นอกจากทะลุ buff กับเร่ง turn นะครับ ถ้าถ้าที่เคยโจมตีสี่เป้าหมายเนี่ย ก็เป็นไม่สนใจ อ่า ไม่ใช่ไม่สนใจสิ ก็เป็นโจมตีสี่เป้าหมายทำให้เคาน์เตอร์โซอีเนาะ แล้วก็ทำให้ฝั่งโน้นอะ damage อ่า พลังป้องกันเนี่ยลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะสองสอง turn เพราะงั้นสี่ตัวที่โดนท่านี้ไปเนี่ยพลังป้องกันลดทำให้ตัวอื่นที่ตีต่อจากเดซี่เนี่ย จะทำ damage ได้แรงมากนะครับ ในส่วนของท่า Dancing Fan เนี่ย ก็จะทะลุเนาะทะลุอมตะ สามร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม จะเรียกว่าไงล่ะ เป็น Monkey King จีนแดงก็ได้นะสำหรับคนที่ปั้นรอลิงเนี่ย เพราะว่า
No match for me.
ท่าเหมือนลิงเลยนะครับผมมีท่าโจมตีเดี่ยวทะลุ กับโจมตีสามเป้าหมาย แบบไม่สนใจพลังป้องกัน แต่ว่านั้นนะไม่ได้ไม่สนใจ แต่ว่าลดพลังป้องกันเพื่อให้คนอื่นนะตีแรงขึ้นนะครับ ก็มีสกิลตัวรอดเหมือนลิง แต่ว่าลิงอ่ะจะเกิดใหม่ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ใช้สกิลของตัวเองอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าเดซี่เนี่ยก็เป็นอมตะเอา แถมไม่พอก็ buff ให้ในทีมเนี่ยพลังโจมตีสายเวทเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยเนาะ ก็ดีไปคนละแบบเนาะ แต่ว่าหาง่ายกว่าลิงนะครับนะอันนี้นะรับประกันเลย เพราะว่าผมผสมสามขึ้นสี่แป๊บๆก็ได้เดซี่มาเยอะนะ ไม่ไม่ได้หายากมากนะครับ ในส่วนของอาวุธเนี่ยก็ใส่เหมือนลิงเลย ผมก็คิดเหมือนกันก็คือใส่คิคินะ เพื่อให้ท่าสกิลทั้งสองท่าเนี่ยแรงขึ้นนะครับ ส่วน อ่า block rate เนี่ย ผมก็คิดว่าใส่เลือดบล็อกก็ได้นะ เพราะว่าเขาเลือดน้อยอยู่แล้ว เพราะงั้นใส่ทั้งเลือดทั้งบล็อกเนี่ยเพิ่มให้ป้องกันพวกสกิลที่มันทะลุ buff มา เนี่ยได้ให้เขายืนได้นานขึ้นนะครับ ส่วนใส่ cri damage แล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ cri แล้วก็เพิ่ม damage เนี่ยก็ทำให้ท่าทั้งสองท่าของเดซี่เนี่ยแรงขึ้นนะครับ ส่วน counter rate เนี่ยผมว่าไม่ไม่ไม่น่าจำเป็นนะ ใส่ cri damage แล้วก็เพิ่มโอกาส cri แล้วก็ damage เหมือนตัว Condition Win ทั่วไปนะครับ จะยืนหลังยืนหน้าได้หมดนะสำหรับถ้าเกิดใครยังชอบเล่นชอบเดซี่จากใจจริงๆเนี่ยก็ปั้นมายืนหลังก็ได้นะครับ ไม่ไม่ได้ติดอะไรนะ มาดูสกิลกัน สกิลนี่สกิลอะไร สกิลตัวสี่สี่เป้าหมาย แล้วก็ลดพลังป้องกัน เนาะแล้วก็หนึ่งเป้าหมายทะลุ buff เป็นตัวที่โดนทอดทิ้งนะ ทุกคนจับกิน เสร็จแล้วช็อก เพราะว่าปรับสกิลใหม่หมด โอ้โห ช็อกกันหมดเลยอ่ะ เพราะว่าบางคนนี้อาจจะได้สี่สิบแล้วอ่ะ แต่ว่าจับกินหมด ก็ถือว่าเป็นตัวที่คุ้มค่าแก่การปั้นหนึ่งครับ นะครับผมไม่เสียใจหรอกครับถ้าปั้นตัวนี้ไปเนาะเพราะว่าเอามาลงดัน hard ได้ด้วยเนาะถ้าเดี๋ยวผมกำลัง ฟอร์มทีมดัน hard อยู่สำหรับไอ้ dungeon รายวันนะครับ ถ้าเกิดว่า สามารถที่จะ ผ่านได้แล้วจะมาทำเป็นไกด์รายวันให้ดูนะครับผมสำหรับใครที่ ติดตามนะรอดูก็อย่าลืมไลค์แล้วก็ Subscribe ได้นะครับผมว่าวิดีโอนี้จะมาเมื่อไหร่นะครับ ก็สำหรับใครที่มีเคล็ดลับของเดซี่ว่าควรจะใส่ของยังไงยืนตรงไหนหน้าหลังยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้นะครับผม วันนี้ผม tarulamok ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ